ลูก ไม่ใช่
เหล็กเหล็กที่ว่าแน่ ฟันข้าแข็งกว่า เลิก อยู่กับคุณตาไหม มีเอามาปล่อยบ้านคุณตา ฮะ ฮะ รู้ไหมพี่กะทิกับพี่ซิกิน่ะเขาสบายใจมากเลยนะอยู่บ้าน แบบนั้น เดินชิลมากเอ้ย เออสบายจังเลย ว่ามีช่องตัวหน่อยดิเยอะ อืม บ้านก็เป็นทรงเงียบๆแต่นะ แม่นปะพี่ชิกิบอกอืม
ไม่กิน
วิธีให้อาหารปลานะคะ
อ่ะนั่งนั่งเถิกนั่งลูกเถิกนั่ง
เอออ้าว
นั่งก่อนเลย
ใครเรียบร้อยได้กินลูก
โอ้ยโอ้ย
ฮะ
เอาข้าวโพดลูก
ระวังปลางับมือนะ
เอาไปเล่น
ระวังปลางับมือนะจ๊ะน้องครับ บักขั้วเลยล่ะตัวดี
เดี๋ยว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 อันนี้คือรอดมาทุกช่องเลย
เอ๊ะ โอ๊ย
เอาไป
เออ
มันดังมันย่อยเนี่ย ก็ตังนี่ไม่กลัวเท่าไหร่หมดแล้วลูก
หมดแล้วพอแล้ว
เมื่อเช้ากินแล้วนี่
อืม
เกือบหมดซอง
ได้ยินข่าวสี่ตัวนี้จะไปอยู่วัดนะคะอืม เออ หลวงพ่ออยากเอาไปบิณฑบาตด้วยนะคะ ไปถือของบิณฑบาต <laughs>
บนบน
แต่ว่าหลวงพ่ออาจจะปิดวัด ดักนี้เด้อหลวงพ่อบ่เอาซุ่มนี่ หลวงพ่อไม่ไหว หลวงพ่อไม่ไหวหรอก คิดถึงหมามีไหมลูกคิดถึงหมามีไหมครับ คิดถึงหมามีไหม
ปกตินอนกี่ทุ่มกันคะ
ฮะ โอ้สองตัวนี้เขาพากันนอนดึกเด้อ
แม้เมื่อเช้าไม่น่าเมื่อเช้านอนเช้าเลย
<laughs> อ่ะได้ยินข่าวเมื่อคืนนอนเช้าบ่ลูกพากันพังทรัพย์สินเหรอลูก
ตีห้ายังทำของเล่น
อืมคิดถึงจังเลยโอ้ยอยู่จะคืนอีกจะคืนไหม
บอกถามฉันหน่อยนะพี่
<laughs> อีกจะคืนดีไหม
เออ
โอ้ยก็ดี
ถามถามหน้าต่างดีกว่า
น้าตังบอกว่าน้าตังโอ้ย จักซุ่มนี่มันวุ่นวายเหลือเกิน เถิกว่าจังใด ฝากอีกจักมือได้บ่เถิก บ่ไหวดอกเมื่อยเบิดคืนบ่ได้นอนนอนแจ้ง ซูคือกินน้ำแปลกประหลาดแท้คือเหยียบหน้าตังไปจังสั่นล่ะ ฮะหนูทำไมเหยียบหน้าตังไปอย่างนั้นล่ะเอาเอาข้ามผู้ใหญ่อ่ะ ไม่ดีบาปนะ ข้ามนะน่ะลูก หืม สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนคิดถึงเธอกระตังไหมลูก คิดถึงเธอกระตังไหม ข้าวโพดข้าวคั่ว ข้าวโพดข้าวคั่ว พ่อคั่วจำชื่อตัวเองได้ไหมเนี่ยฮะ จะหกเดือนละหนูจำชื่อตัวเองได้ไหม เพราะล่างๆอยู่ซื้อเจ้าของอ่ะจำบ่แม่นปันใดดอกอืม ไหนดูจิ ตาเอ๋ อาตังน้อยอาถึก